รักเมืองไทย
ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทยเราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใครศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใดถ้าข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดี รักเมืองไทยชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
อย่าฆ่ากัน อย่าฆ่ากัน ช่วยสลาด้วย สลาพาพวกเขามาตาย สลาไม่อยากให้ใครตาย
ทำใจดีๆ ไม่เป็นไร เราปลอดภัยแล้ว
พวกเราไม่เคยทำร้ายใคร ทำไมไม่ปล่อยพวกเขากลับบ้าน สลาไม่อยากให้ใครได้รับอันตราย
อย่าเสียใจ เราไม่ได้พาพวกเขามา เขามาของเขาเอง มันถือเป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่จะต้องยืนยันจุดยืนของตน เพื่อแสดงความรักต่อเสรีภาพ ต่อความชอบธรรมด้วยตนเอง
แต่สลาไม่อยากให้ใครต้องมาบาดเจ็บล้มตายเพราะสลา
สราทำดีที่สุดแล้ว การต่อสู้เพื่อเสรีภาพและประชาธิปไตย มันยากลำบากเช่นนี้ไม่ว่าที่ไหน แต่เมื่อได้มันมาแล้ว ก็ควรจะรู้ค่าและหวงแหนมันไว้
ลมหายใจหยุด ไม่มีลมเป่าดับ ร่างเย็นชืด น้ำกับดินแยกจากกัน เน่าทำลาย ใครเคยโกงสิ่งใดจากโลกนี้ไปได้บ้าง